ค่ะ
อันดับแรกเลยนะคะ ให้เราดูราคาก่อนค่ะ ถ้าเราเจอว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกกว่าท้องตลาด อันเนี้ยให้เราเอะไว้ก่อน สงสัยไว้ก่อนว่า เอ๊ะทำไมมันถูกขนาดนี้ปกติถ้าเกิดถูกเหลื่อมกันประมาณ
ค่ะ
สามสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยก็ว่าว่ายากแล้ว อันนี้บางที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันไม่มีทางเป็นไปได้เลย
มันเกินไปอ่ะ
อ่า
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดของแท้ของจริงเนี่ยเขามีต้นทุนมีเรื่องค่าลิขสิทธิ์อะไรต่างๆ
อืม
อยู่แล้ว
ผมเคยเห็นแล้วมันมาอยู่ช่วงหนึ่งบางทีเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
อืม
ใช่ใช่
ครับ อยู่ในเพจ
ค่ะ
ใช่
เนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งอัน่
ใช่ ใช
เนี้ยเอ๊ะไว้เลยคุณพ่อคุณแม่ครับถ้าต้นฉบับแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะลงมาได้ขนาดนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ อันดับอันดับสองนะคะก็คือให้เช็คในเรื่องของเพจอะค่ะ เพจที่เราเจอว่า เอ๊ะ เพจนี้เนี่ยเป็นเพจจริงหรือเพจปลอม ดูได้ง่าย ๆ เลยค่ะ จำนวนยอดผู้ติดตาม อย่างในส่วนของ King Power เนี้ยชื่อดังขนาดเนี้ย
ฮะ
ยอดตามหลักพัน อันนี้ดูแล้วไม่น่าจะใช่
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูแล้ว เอ๊ะ มันน้อยกว่าความเป็นจริง อันนี้ก็แปลว่าไม่ใช่แน่นอนปลอม
อ่าฮะ
อันดับ สาม ค่ะ
ค่ะ
ทางที่ดีที่สุดคือให้เลือกซื้อสินค้ากับร้านค้าของ Official Account โดยตรง
อืม
บางทีมันมีหลาย ๆ แบรนด์ที่ไปอยู่ในพวกแบรนด์ที่เป็นออนไลน์แพลตฟอร์มต่าง ๆแต่ถ้าเราซื้อจากที่เป็นห้างโดยตรงของเขาอะค่ะที่อยู่ในแพลตฟอร์มนั้นอะ
อืม ครับ
จะชัวร์กว่า และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญเราสามารถแชทคุยกับทางผู้ขายได้ตลอดเพื่อ double check อีกทีหนึ่ง
อ่าว่าเราสั่งสินค้าไปแล้วนะ
อืม
ใช่
ไปถึงไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ถ้าใครอยากเช็ค สามารถเข้าไปดูได้ในเพจตำรวจสอบสวนกลาง จะมี CIB Blacklist อยู่ค่ะ
ค่ะ
เราจะเป็นแฉช็อปโกง พวกร้านค้าหรือว่าบัญชีม้าที่เป็นของปลอมอะค่ะเราจะเอามาแฉอยู่ในเพจของเรา
อ๋อ
ก่อนจะโอนเงินไปเช็คนิดนึงว่า เอ๊ะ บัญชีที่เราจะโอนไปใช่ของอันนี้หรือเปล่า
ค่ะ
สินค้าที่จะซื้อใช่เพจนี้หรือเปล่า บางทีก็อาจจะลดการที่จะตกเป็นเหยื่อได้ด้วยค่ะ
ฮะ